วุ้นคายน้ำเปียกแฉะยังมีใครเจอปัญหานี้กันอยู่บ้าง หลักๆเลยก็คือการที่เราต้มวุ้นไม่สุกนะ อย่างแรกเนี่ยเมื่อเราผสมผงวุ้นเข้ากับน้ำเราจะพักวุ้นทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อให้ตัวผงวุ้นเนี่ยมีความอิ่มน้ำเวลานำไปต้มวุ้นจะละลายได้ง่ายขึ้น และตอนต้มวุ้นเนี่ยเราจะต้มวุ้นด้วยไฟกลาง และทำการคนวุ้นไว้ตลอดเวลา พอวุ้นเริ่มเดือดแบบเนี้ยให้เราเบาไฟลงเล็กน้อย และคนวุ้นต่ออีกประมาณ สองถึงสาม นาทีนะเห็นน้ำเดือดๆแบบเนี้ยวุ้นบางส่วนยังไม่ละลายนะเพื่อนๆวุ้นที่เริ่มสุกและละลายดีเนี่ยจะมีความใส และเมื่อเราปรุงวุ้นด้วยน้ำตาลกับเกลือลงไปเนี่ยตัววุ้นก็จะมีความใสยิ่งขึ้นไปอีกนะช่วงที่เราเคี่ยวจนวุ้นละลายหมดเนี่ยจะลดการคายน้ำได้ วันนี้ก็จะทำเป็นวุ้นกะทิ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเริ่มทำเนี่ยเราแนะนำให้เป็นกะทิกล่องก่อนนะเพราะเวลาทำเสร็จเนี่ยจะสามารถเก็บไว้ได้นาน หลังจากที่เราใส่กะทิแล้วเนี่ยให้เราทำการต้มจนวุ้นเริ่มเดือดอีกครั้งแล้วค่อยนำไปใช้นะวันนี้เราก็จะทำเป็นวุ้นกะทิพื้นฐานเป็นวุ้นดอกไม้ เป็นดอกไม้ขนาดห้าเซนทำง่ายกลีบลายชัดเวลาหยอดพิมพ์เนี่ยเรา